สวัสดีครับผมบอมครับ
บูมครับ
ครับผมในคลิปนี้มาทำอะไรกันครับ
คลิปนี้นะครับผมพวกเรามาแกะกล่อง
กีตาร์โปร่งนะครับผมก็ไม้หน้าเป็นไม้แท้นะครับผม Top solid spruce นะครับโอเคเนาะมาดูกล่องกันดีกว่านะครับ
นะครับ อ่านี่คือสภาพกล่อง
นี่
นะครับ
ส่วนแบรนด์นั้นเราจะขึ้นมาให้ตรงนี้นะ ตามนี้เลยนะครับผมมาแกะเลยก่อนไปรุ่น
เอ่อพูดเรื่องราคาก่อนดีกว่า
ราคานะครับราคาตัวนี้เนาะนะครับอยู่ที่ สองพันแปดร้อย บาทนะครับใครสนใจนะครับทักมาสั่งซื้อกับพวกเราได้ที่ใต้ล่างคลิปนี้นะนะครับผม
นะครับงั้นเราแกะกันเลย let's go
โอเคนะครับผมก็ได้เห็นว่าเราแกะกล่องไปมาที่เรียบร้อยแล้วนะครับว่านี่คือตัวสินค้าแถมแถม นี่เลยนะครับผมสวยงามมากนะครับ
ลายไม้เด่นชัดมากครับคุณผู้ชมดู นะครับก็ผมมีสองสีให้เลือกเนาะนะครับทางร้าน Twins Music ของเรามีสองสีให้เลือกเดี๋ยวขึ้นให้รับชมนะครับผมสีที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นะตอนนี้คือสีไม้นะครับผมสีไม้ปกติเลยนะครับเขาเรียกผมขอเรียกว่าสีไม้อ่อนแล้วกันนะครับไก่สีหนึ่งจะเป็นสีนี้ อ่าอย่างที่ท่านผู้ชมเห็นเลยนะผมคือสีไม้นะผมเป็นสีไม้เข้มนะครับชอบสีไหนอะไรยังไงทักมาหากันได้เลยนะครับราคา สองพันแปดร้อย บาทถ้วนนั่นเองนะครับเดี๋ยวเรามาลองฟังเสียงกันดูกว่าว่าไอ้เจ้าไม้หน้าแท้เนี่ยนะผม Top solid spruce นะครับผมไม้หน้าแท้ มันดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับเสียงจะไพเราะแค่ไหน
โอเคครับก็เดี๋ยวก่อนฟังเสียงขออธิบายก่อนเนาะเห็นลูกบิดไหมครับ ลูกบิดสวยมากนะผู้ชมเป็นลูกบิดชุบโครเมียมเนาะนะครับแล้วก็ fingerboard นะครับเวลาจับคอเล็กมากคอเล็กคอเล็กคอบางเหมือนกับกีตาร์ไฟฟ้าเลยนะครับผม โอเคเนาะนะครับส่วนตัว body นะครับตั้งแต่หัวจนถึงตัว body เลยเนี่ยเป็นเคลือบด้านทั้งหมดนะครับแล้วก็ fingerboard นะครับมีลายด้วยเห็นไหมอ่าตามนี้
ใช่ครับแล้วก็เวลาจับขึ้นมานะผมไม่ได้หนักมากนะผมมีมีน้ำหนักเหมือนกันแต่ไม่ได้หนักนะผมน้ำหนักค่อนข้างเบา นะครับ นี่สวยมากๆนะครับ ก็ไม้หน้าเป็นไม้หน้าแท้เลยนะครับ ผมแบรนด์นี้นะครับ ก็สวยมากๆนะครับ ไม้ด้านหลังนะผมเป็นมักฮอกานีนะครับผมทั้งด้านหลังและด้านข้างเลยนะครับ สวยมากๆตรงคอก็ด้วยนะครับ อ่านะครับบอกเลยสเปคนี้คุ้มค่าแน่นอนนะครับ ถ้าถามว่าทำไมเวลาสร้างกีตาร์มาเนี่ย เวลาเป็นไม้หน้าเนี่ย ไม้หน้าแท้นะถึงต้องสร้างเป็นไม้ด้านหลังหรือว่าด้านข้างเนี่ยเป็นมักฮอกานีนะครับ ก็เพราะว่าจะทำให้เสียงไม้หน้าแท้นั้นเด่น และก้องกังวานนั่นเองนะครับ บอกเลยว่าแบรนด์นี้ราคาแค่ สองพันแปดร้อย คุ้มค่าแน่นอน เดี๋ยวเรามาลองฟังเสียงกันดูนะครับ สนใจครับแชทพวกเรามาหรือครับเฟซพวกเรามาได้เลยนะครับ
ครับผมและอีกอย่างหนึ่งนะครับ ทรงที่เราเห็นอยู่นะตอนนี้นี่รูปร่างหน้าตาแบบนี้ เรียกว่าทรง D นะครับผมหรือว่าทรง dreadnought นั่นเองนะครับผม D dreadnought เนาะนะครับ
นะครับ สวยอ่ะ
เอาเลยไหม
Let's go โอเคครับ เรามาเริ่มลองเสียงกันเลยนะครับ ผมจะดีดตีคอร์ดปกติให้รับชมนะครับ อ่านะครับ เสียงที่ท่านผู้ชมได้ยินก็คือเสียงสดๆเลยนะครับ อัดผ่านกล้องสดๆเนาะนะครับ
ครับผมแล้วถ้าเกิดเราเอามาเล่น picking หรือว่าตัวโน้ตเปล่าๆนะครับ ก็ sound ที่ได้จะประมาณนี้เลย อ่าประมาณนี้เลยนะครับผมเสียงให้ความชัดพุ่งกังวานเนาะนะครับ เสียงคมชัดดีนะครับผม
นะครับ โอเคนะครับ ผมก็ผมจะลองเล่นจังหวะอื่นให้รับชมเนาะอาทิเช่นถ้าเกิดเราใช้มือมือในการเล่นบ้าง มือในการเกาบ้าง ก็เดี๋ยวเรามาฟังเสียงกันว่าเสียงจะเป็นยังไง เริ่มเลยนะครับ อ่า ประมาณนี้นะครับ
ครับผม
โอเคครับก็เดี๋ยวเราจะมารีวิวเวลาเล่นเอ่อ กีตาร์ด้วยกันเนาะนะครับว่าเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวผมจะตีคอร์ดให้พี่ชายผมเล่นตัวโน้ตเปล่าๆเริ่มเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับโอเค เรามารีวิวพวกการเคาะกีตาร์บ้าง body กีตาร์บ้างว่าเป็นยังไงนะครับ เรามันเริ่มกันเลยนะครับก็เดี๋ยวให้ผมเริ่มก่อน นะครับ Let's go ประมาณนี้นะครับ
ครับผมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับที่อยากจะบอกเนาะสายเนี่ยสายกีตาร์ที่เขาใส่มาให้ทางโรงงานใส่มาให้นะครับที่ผมได้ลองจับดูอะไรแล้วพวกนี้นะครับได้ลองเล่นดูนะครับก็เป็นสายเบอร์เท่าไหร่ครับผม
สิบสองครับซึ่งเป็นสายเบอร์ที่ ให้ความก้องกังวานนะครับแล้วแต่คนชอบเนาะบางคนชอบสายเบอร์สิบอะไรอย่างนี้นะครับส่วนตัวผมเล่นเองผมชอบเบอร์สิบมากกว่านะครับเพราะว่าเสียงออกละมุนละมุน
ใช่ครับก็ตามนั้นเลยนะ ประมาณนี้นะครับผมถามว่าเวลาเคาะกีตาร์เนี่ยให้ feel ประมาณไหนก็ต้องบอกว่าเป็นไม้เคลือบด้านนะครับ ก็ให้ feel ลื่นๆนั่นเองเนาะนะครับ
อ่าใช่ครับ โอเคนะครับก็เดี๋ยวเราจะมาเล่นการเคาะบอดี้กีตาร์ให้รับชมคนละเพลงเนาะนะครับเดี๋ยวให้พี่ชายผมเล่นให้รับชมก่อนครับ
ประมาณนี้นะครับผม
โอเค
ประมาณนี้เลยนะครับผมเวลาเคาะกีตาร์เนาะนะครับถ้าเกิดเราไปเล่นตีคอร์ดหรือว่าเล่นจังหวะธรรมดาดึงโตจะ feel ประมาณนี้ ประมาณนี้นะครับผม
นะครับ ก็โอเคประมาณนี้เนาะนะครับ โดยรวมก็ ดีเยี่ยมนะครับ บอกเลยลายไม้สวยถูกใจท่านผู้ชมแน่นอนนะครับ เป็นแบบเคลือบด้านนะครับ
โอเคครับใครสนใจสามารถทักแชทพวกเรามาได้นะครับผม
นะครับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้เนาะราคาอยู่ที่ สองพันแปดร้อย บาทนะครับ แล้วก็จัดส่งแฟลชให้นะครับ หนึ่งวันถึงเลยนะครับ ส่งทั่วไทยเลยนะครับ แล้วก็ ต้องบอกแบบนี้เนาะทางร้านเราไม่มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ ขออนุญาตเป็นเงินโอนนะ ผมจะส่งหน้าของผมคู่หน้าผมให้ก่อนนะครับ ส่งบัตรประชาชนคู่หน้าผมให้ท่านผู้ชมก่อนโอนเงินทุกทุกครั้งเลยนะครับ
ครับผมก็ตามนี้เลยนะครับใครสนใจทักแชทมาได้นะครับผม
ครับผมทีนี้มีเท่านี้ถ้ามีบ้างก็
ไลค์ครับผม
กด
subscribe กระดิ่งแชร์กันด้วยครับ
กด กด ครับผมบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บาย